จ๊ะเอ๋นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะ เรามาบุกเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตู้อบนะคะ เป็นโรงเรือนอบ นี่เลย บอนสีนะคะทุกท่าน อันนี้เรามาที่ร้านของพี่ที่รู้จักนะคะ แล้วเขาก็มีเนี่ยเลยคลังแสงบอนสีนะคะ อยู่ในตู้อบอันนี้นะ ขอบอกว่า วินาทีแรกที่เข้ามาแล้วทุกคน อบมาก อบมากที่แบบว่า อบอ้าวเลยอะค่ะ คือแบบว่า โอ้โหแล้วยิ่งใส่แมสนี่ จะหายใจไม่ออกนะ ก็ขอพูดคุยแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าน่าจะอยู่นานไม่ได้เนาะ นี่เรามาดูกันที่กระบะแรกเลยนะคะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นหนุมานนะคะ หนุมานน่าจะเป็นเข้าเฝ้านะ นี่เลย ก็คือในในในตู้อบนี้นะคะ พี่เขาจะไม่ได้แปะชื่อไว้เนาะ แล้วก็ไม่ได้มีป้ายราคานะคะ ก็น่าจะเป็นไม้ที่แบบว่าเอามาพักไว้นะคะ มีเยอะมากๆ นี่เดี๋ยวเรามาดูกระบะแรกกันก่อน อันนี้อย่างที่บอกไปน่าจะเป็นหนุมานตระกูลลิงนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมิ่งมงคลเนาะ คือมิ่งมงคลอะเอกลักษณ์มันก็คือจะแบบว่าใบ ใบกระดูกชัดมากๆนะคะ แล้วก็ทรงใบเนี่ยดูแบบว่าแข็งแรงนะคะ นี่เลย ส่วนใหญ่จะเป็นมิ่งมงคลนะทุกคน นี่สวยตะการตาเลยนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ นี่เลยเป็นพื้นชมพูด้วย อ่า ซึ่งแต่ละกระบะนะพี่เขาจะหล่อน้ำไว้นะคะ หล่อน้ำแบบนี้ นี่ อ่า อันนี้แอบมีตระกูลซิงโกเนียมมานะคะ นี่ สวยนะคะ อืม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นตระกูลไก่นะ น่าจะเป็นไก่ราชาวดีนะคะ ไม่ใช่อะไร เพราะเราจำจากเม็ดสีเนาะ เนี่ยจำจากเม็ดสีที่เราเห็นมานะคะ น่าจะเป็นไก่ราชาวดี นี่เลย ก็เป็นไซส์ baby นะคะ เสียดายพี่เขาไม่ได้ติดชื่อแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดราคาไว้เนาะ โอ้ใบนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ เป็นพื้นใบขาวแล้วก็มีเอ่อความเป็นชมพูนะคะ อยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็เป็นกระดูกเขียวนะคะ ขอบใบเขียว นี่เลย สวยๆแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็สวย ใบใบแข็งแรงมากนะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่ด้านในเนาะ อันนี้เนี่ย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นเทพเมืองทองหรือเปล่า เพราะเหมือนต้นที่เราซื้อมา ซื้อมาจากงานต้นไม้นะคะ ตลาดนัดต้นไม้ที่พิษณุโลกนะคะ แล้วก็อันนี้สวยมากเลย อันนี้น่าจะมีป้ายชื่ออยู่ ขอดูหน่อย นี่ไงทุกคน อันนี้มัฆวานรังสรรค์นะคะ นี่เลย สวยมากๆทุกคน มัฆวานรังสรรค์นะคะ จะเป็นบอนใบยาวนะ บอนใบยาว แล้วก็โอ้โห อันนี้เหมือนฮาร์ปเลยนะคะ เป็นพื้นใบชมพูครึ่งหนึ่ง แล้วก็พื้นเขียวครึ่งหนึ่งนะคะ ขอบใบสีเขียว กระดูกใบสีชมพูชัดเจนเลยนะคะ โอ้ ต้นนี้คือแบบว่าเหมือนใบฮาร์ป ใบฮาร์ปเลยนะคะ นี่สวยมาก นี่ มัฆวานรังสรรค์นะทุกคน ต้นนี้นะคะ สวยๆเลย ส่วนใบใหญ่อันนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็น New Wave หรือเปล่านะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็นี่ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะหงเหินเนาะ น่าจะหงเหิน แล้วก็นี่สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ส่วนอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้นี่เลยหนุมานเข้าเฝ้านะทุกคน นี่หนุมานเข้าเฝ้านะคะ โอ้ จะเป็นบอนใบไทยนะคะ รูปหัวใจเนาะ กระดูกเส้นสีชมพูชัดเจนเลยนะคะ ขอบใบเขียวนะ พื้นใบสีขาวแล้วก็กระจายกระจายนะคะ สีเขียวปื้นๆกระจายแบบนี้เนาะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่เอ่อสตรอเบอรี่สตาร์ มาแถวล่างลงมา อันนี้ก็น่าจะนางไหมนะทุกคน น่าจะนางไหม อันนี้ก็เป็นชายชลนะคะ นี่เลย ส่วนอันนี้หรอ โอ้ อันนี้ไม่แน่ใจอะ แต่สวยนะคะ อ้าว เห็นเขามีป้ายอยู่ ขอดูหน่อยจ้ะ อ้าว ป้ายราคานะคะ ไม่ใช่ป้ายชื่อนะ ก็เลยไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะคะ นี่เลย โอ้มาดูแถวล่างอีกนะคะ อุ้ยนี่ อันนี้ก็มัฆวานรังสรรค์นะทุกคน ดูความสวยนะคะ สวยมาก มัฆวานรังสรรค์เนี่ย คือเราก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ แต่เป็นต้นแบบเบบีมากๆเลยอ่ะ นี่ สวยนะ ชอบนะ มัฆวานรังสรรค์นะ แล้วก็ต้นข้างในนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหนุมานเข้าเฝ้าหรือเปล่านะคะ แล้วก็มาต้นนี้นะคะ สวยเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็น่าจะนางไหมนะคะ แถวล่างก็ยังมีอีกนะทุกคนเนี่ยใต้โต๊ะอ่ะ คือมีเพียบๆเลยนะ อ๋อ โอ้ อันนี้ใบใหญ่เลยนะคะ ไม่มีป้ายชื่อนะทุกคน แต่ว่าสวย สวยคือใบแข็งแรงมากนะคะ ใบแข็งแรงมาก ใบตั้งชูเลยนะ แล้วก็เป็นบอนใบยาวนะคะ ปลายแหลมเนาะ ขอบใบเขียวนะคะ กระดูกนี่สีแบบ ชมพูเข้มจัดๆเลยนะ อ่ะแล้วก็มีลูกไม้เล็กๆน้อยๆเนาะ อ่า อันนี้ก็น่าจะเป็นไก่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าไก่อะไร มาถึงต้นนี้ทุกคน ต้นนี้คือแบบ คือแบบสวยเลยอะ เนี่ย สวยเลยทุกคนดู แล้วยิ่งใบนี้คือสวยมาก มันมีความป้ายแบบป้ายขาวด้วยอะ เดี๋ยวต้องดูนะว่ามีชื่อมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ ต้นนี้หรือว่าเป็นลูกไม้ใหม่นะคะ ใบคือมีเอกลักษณ์มากๆทุกคน คือจะเป็นบอนใบยาวปลายแหลมนะคะ แล้วก็กระดูกเส้นเนี่ยจะเป็นสีแบบว่า สีชมพูเข้มเลยนะ เป็นแดงเข้มชมพูเข้มเลยนะคะ แล้วพื้นใบเนี่ยเป็นสีออกแบบ แดงชมพูอ่ะ เออ เป็นสีแดงชมพูแล้วก็มีสาแหลกขึ้นนะคะ แล้วขอบใบมีเสน่ห์มากดูตรงขอบใบนะ เป็นขอบเขียวนะคะ ขอบเขียว แล้วข้างในก็มีอีกขอบใบข้างในเป็นขอบเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ย เส้นขีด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 เนี่ย คือสวยอะ่ะ คือเป็นกรอบขอบแบบที่แบบว่าชัดเจนสวยมากๆ ส่วนใบนี้เนี่ยมีความ มีความป้ายสีขาวนะคะ จะเรียกว่าป้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจมีความด่างขาว อืม สวยมากเลย ซึ่งเราไม่รู้ว่าต้นนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ส่วนนี่กระถางนี้นะคะ กระถางสุดท้ายนี่ อันนี้ชื่อว่า อ๋อ อันนี้เป็นตัวอย่างมิ่งมงคล ต้นตัวอย่างนะคะ โอ้ มิ่งมงคลต้นนี้สวยเนาะ ใบเขาแบบว่า กลมมนได้รูปเลยอะ นี่เลย อ๋อ และนี่ก็คือคร่าวๆนะทุกคน เราพาทุกคนเนี่ย แอบเข้าคลังแสงของพี่เขานะคะ คือ ต้องต้องต้องหยุดการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าในนี้คืออบมาก อบมากนะทุกคนหายใจไม่ออกแล้วแล้วตอนนี้เหงื่อแบบว่าโอ้โหเหงื่อเพียบเลยนะคะคือถ้าถอดแมสนี่จะเห็นเหงื่อแบบไหลเต็มเลยนะทุกคนก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะเป็นการรีวิวตู้อบบอนสีนะคะประมาณนี้อาจจะไม่ได้รู้ชื่อทุกต้นนะคะต้องขออภัยไว้ด้วยเนาะแต่ว่าพามาชมความสวยงามของบอนสีกันนะคะแล้วก็การดูแลนะคะของสวนนี้นะคะก็คือเขาอยู่ในตู้เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตู้อบอเนกประสงค์นะคะขนาดนี้น่าจะเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบประมาณนี้นะคะคือเนี่ยโครงเนี้ยเราไปเดินเห็นที่โฮมโปรนะคะไปเดินเห็นที่โฮมโปรแล้วก็ที่ Shopee ก็น่าจะมีเช่นเดียวกันนะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีใน Shopee อ่ะถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะพื้นที่ก็ใช้สอยก็โอเคนะถ้ามีใน Shopee เดี๋ยวจะหาลิงก์มาแปะให้นะคะก็ว่าเอาไว้ประมาณนี้เพราะตอนนี้ต้องการสูดอากาศภายนอกแล้วล่ะค่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามดูกันในคลิปหน้านะคะ